สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบไม้แขวนที่มีใบสีสันสดใส นอกจากนี้แล้วบางช่วงฤดูกาลที่เขาให้ดอกให้ผลก็เท่มากๆยิ่งเมื่ออยู่บนใบที่มีสีสันสดใสแบบนี้นอกจากนี้แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งกับบ้านที่มีพื้นที่ชายคาไม่ได้รับแสงแดดแรงโดยตรงในบางช่วงระยะเวลานะครับ แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจาย ถือว่าเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายมากๆถ้าหากเราวางเขาในพื้นที่ที่เหมาะสมต้นไม้ต้นนี้มีชื่อเรียกในภาษาไทยจากลักษณะเด่นของใบที่สีแดงสดแบบนี้เราเรียกเขาว่าริปซาริสสายทับทิม ท่านที่ตั้งชื่อตั้งชื่อได้ดีแล้วก็น่าปลูกมากเลยครับถ้าหากท่านสนใจต้นไม้ต้นนี้อยู่ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของริปซาริสสายทับทิมกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าลิปซาลิสเราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักจากถิ่นกำเนิดของเขาก่อนเลยว่าเขาไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่าเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเขตป่าฝนของอเมริกากลางหมู่เกาะแคริบเบียนในรัฐฟลอริดาทางด้านอเมริกาใต้แล้วก็พบในเขตร้อนชื้นของทวีปแอฟริกาด้วยนั่นเอง
Okay.
ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าลิปซาลิสสายทับทิมก็คือซูโดลิปซาลิสลามูโลซาโดยชื่อซูโดลิปซาลิสนี้มีความหมายว่าปลอมหรือคล้ายเครื่องจักสานในที่นี้ก็แสดงสันฐานที่สำคัญจากลำต้นที่เรียวยาวกิ่งก้านมีจำนวนมากสานไปสานมาในทำนองเดียวกันกับเครื่องจักสานนั่นเองสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ลามูโลซานั้นมีความหมายว่ามีกิ่งก้านมากทั้งนี้ก็มาจากอุปนิสัยในการแตกกิ่งก้านแผ่เจ้ากิ่งก้านใบต่างๆเหล่านี้ออกไปจำนวนเยอะมากๆนั่นเองสันฐานที่สำคัญของเจ้าลิปซาลิสนอกจากจะมีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปมากอย่างที่เราเห็นอยู่นี้แล้วส่วนที่เราเห็นเป็นใบสีเขียวอมแดงตรงนี้ไม่ใช่ใบของเขานะครับแท้ที่จริงแล้วเป็นลำต้นของเขาที่แผ่กว้างออกมาเพื่อทำหน้าที่แทนใบโดยใบของเขาลดรูปออกไปจนแทบไม่เหลือร่องรอยอยู่เลยทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการคายน้ำของต้นไม้ที่มีวิวัฒนาการมานั่นเองนะครับในส่วนของข้อต่างๆก็จะมีตาเจริญหรือ แอลเลส เป็นจุดกำเนิดของกิ่งก้านใหม่ซึ่งเกิดขึ้นตรงกันข้ามบริเวณปลายกิ่งมากกว่าสองจุดก็จึงทำให้เขาแตกกิ่งก้านแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปได้จำนวนเยอะนั่นเองนอกจากนี้แล้วตัวดอกก็จะเป็นดอกเล็กๆสีขาวเมื่อมีการติดผลก็จะเป็นการติดผลแบบเบอร์รี่สีขาวๆเต็มบริเวณส่วนของใบหรือตัวลำต้นที่มีการแผ่แบนออกมาทำหน้าที่คล้ายใบนี้เองยิ่งได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอสีใบก็จะเป็นสีเขียวอมแดงเข้มๆแล้วก็ตัดไปด้วยกันดีกับสีขาวที่ส่วนผลที่เกิดขึ้นบริเวณลำต้นต่างๆเหล่านี้จากข้อมูลที่เล่ามาก่อนหน้านี้เราก็เข้าใจแล้วนะครับว่าตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่มีการแปลเปลี่ยนไป ของกิ่งทำหน้าที่มาแทนใบแล้วก็พยายามลดใบลดรูปลง เพื่อที่จะลดการคายน้ำอย่างไรก็ตาม เจ้าต้นไม้ต้นนี้ก็ยังคงต้องการความชื้นสูงในระดับหนึ่งเลยแล้วก็ไม่ควรที่จะปลูกเขาในพื้นที่รับแสงแดดแรงๆโดยตรงโดยพื้นที่ในการเลือกปลูกที่เหมาะสมเลยก็คือเป็นพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายย้ำนะครับว่าร่มรำไรแต่มีแสงจ้าส่องลอดลงมาบ้างโดยการพรางแสงของใบไม้แล้วก็ได้รับแสงแดดโดยอ้อมต่างๆแบบนี้โดยแสงมีปริมาณแสงจ้าฟุ้งกระจายแบบนี้เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีอย่างไรก็ตามสามารถจะปลูกให้ได้รับแสงแดดโดยตรงได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ขอให้เป็นแดดเช้าสักก่อนเก้าโมงแล้วก็รวมไปถึงแดดบ่ายหลังประมาณสัก สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปแบบนี้ปลูกริปซาลิสได้ผลดีสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับและด้วยอุปนิสัยการเป็นไม้อวบน้ำอิงอาศัยการปลูกเขาเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้วัสดุปลูกที่เป็นดินได้โดยตรงเลยเราสามารถจะใช้วัสดุปลูกที่เพียงแค่เก็บรักษาความชื้นให้เขาได้แล้วก็ทำให้รากของเขาแผ่เดินไปเพื่อหาอาหารวัสดุปลูกที่แนะนำเลยนะครับใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อให้น้ำนั้นซึมเข้าไปในตัววัสดุปลูกแล้วก็นอกจากนี้ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยอย่าลืมว่าในการวางเขาไว้หรือแขวนเขาไว้ต้องวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยถ้าใช้เป็นไม้แขวนมือจะแนะนำว่าให้ใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอนะครับ สิบสาม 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 สิบหก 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 แบบนี้ใช้ตามอัตราข้างฉลากแล้วก็โรยไว้แบบนี้จะได้ไม่ต้องขึ้นไปโรยบ่อยๆหรือถ้าจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยจะใช้เพียงแค่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักรวมไปถึงมูลไส้เดือนต่างๆแบบนี้ก็สามารถจะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องน้ำสำคัญมากๆพยายามให้น้ำและความชื้นสนับสนุนการเจริญเติบโตเขาอย่างเพียงพอถ้าหากท่านทำเป็นไม้แขวนก็ควรจะต้อง ปีนขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าระดับน้ำและความชื้นมีอย่างเพียงพอหรือไม่สิ่งที่จะทำให้เจ้าลิปซาลิสสายทับทิม มีการเจริญเติบโตช้าก็คือการให้น้ำมากเกินไปจนชื้นแฉะแบบนี้การเจริญเติบโตก็จะเป็นไปได้ยากจะเกิดการชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็รวมไปถึง ทำให้ตัวเขาเองนั้นเกิดการถูกเข้าโจมตีโดยเชื้อราและแบคทีเรียได้โดยง่ายด้วยนะครับเมื่อยันแนะนำว่าอย่าให้น้ำมากเกินไปให้น้ำเพียงแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนอกจากนี้ถ้าเกิดมีปัญหาในการเข้าทำลายโดยโรค อย่างเชื้อราและแบคทีเรียแล้วเราก็ใช้ไตรซานผสมกับลามิน่าแล้วก็ฉีดพ่นลงไปแล้วก็รวมไปถึงน้ำที่ผสมลามิน่าแล้วก็ไตรซานใช้ไม่หมดก็ราดลดลงไปที่บริเวณตัวกระถางนั้นด้วยก็จะช่วยป้องกันกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียที่เข้ามาทำลายต้นริปซาลิสสายทับทิมของเราได้ดีมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วสำหรับท่านที่ปลูกแล้วตัวเขาเองไม่ออกดอกให้เห็นหรือสีใบจางลงให้พิจารณาเลยนะครับว่าแสงที่ท่านวางเขาไว้ในพื้นที่ต่างๆนั้นมีไม่เพียงพอเริ่มค่อยๆขยับออกไปให้รับแสงเพิ่มมากขึ้นแบบนี้จะทำให้ตัวเขาเองมีใบที่มีสีแดงเข้มเพิ่มมากขึ้นตัวชี้วัดเรื่องของการได้รับแสงอย่างไม่เพียงพอดูที่สีใบสีแดงสดไม่มีแล้วก็รวมไปถึงการไม่ออกดอกให้เห็นง่ายๆนั่นแสดงว่าเราวางเขาไว้ในพื้นที่แสงแดดไม่เพียงพอนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งในที่นี้ก็คือถ้าหากเขาเจริญเติบโตจนแน่นกระถางแบบนี้แล้วมือเย็นแนะนำว่าให้ตัดแบ่งแยกหน่อแบ่งแยกกองเขาออกไปปลูกเป็นกระถางใหม่บ้างจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเนื่องจากว่ามีพื้นที่อย่างเพียงพอในการจะแตกหน่อแตกกอออกไปอย่าลืมนะครับว่าในชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเป็นต้นไม้ที่มีการแตกกิ่งก้านสาขามากๆเลยด้วยเหตุนี้ต้องทำการแบ่งแยกเขาเพื่อให้เขาหายใจหายคอแล้วก็สร้างทรงพุ่มใหม่ที่สวยงามได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหากท่านชื่นชอบไม้แขวนแล้วก็มีสีสดใสแบบนี้และก็ในบางช่วงฤดูให้ดอกแล้วก็ให้ผลที่เท่ไม่เหมือนใครริปซาลิสสายทับทิมเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับเชิญชวนท่านได้หามาปลูกกันหากได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ
Okay.
หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศของเรานะครับมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายต่อเราต่อลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราเลือกใช้ชีวภัณฑ์จากแอปพลายเคมประเทศไทยหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยนอกจากนี้สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ